สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นางสิพาพวกเจ้ามากินแจ่วฮ้อนจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามีอีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ เครื่องแจ่วฮ้อนจ้าพี่น้อง ก็สิมีประมาณนี้จ้า กินกับฝรั่งสองคนเนาะ อันนี้คือหูหมูจ้า ต้มเอง นี่ตั้งน้ำค่ะ กำลังเดือด บัดนี้ก็สิเอาเนื้อใส่ลงไปจ้า กินกันค่ะ เริ่มเลยจ้า สิเอาเนื้อใส่หม้อจ้า อันนี้ก็คือเนื้องัวจ้า เนื้องัวอย่างเดียวเลย เพราะว่าฝรั่งบ้านนี้มักกินเนื้องัวจ้า นางก็โอเคกับเนื้องัว ในความคิดแจ่วฮ้อนกับเนื้องัวน่ะมันแซ่บ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าน้ำจิ้มใส่ข้าวคั่วกับอันหมากพริกป่น หมากนาว อิหยังประมาณนี้นะจ๊ะ มันลงโตนะ อันนี้ก็คือเนื้อแบบซื้อมาเป็นก้อนใหญ่ๆ เลยจ้ะ นางหั่น นี่จ้ะ ชวนฝรั่งกินแจ่วฮ้อนมื้อนี้ บ่มีหยังจ้ะ บ่มีหยังมากมาย อันนี้ก็ผัก ใส่ลงไปแบบอลังการงานสร้าง มีบรอกโคลี มีบรอกโคลี แล้วก็มีอันผักกาดขาว เซเลอรี่จ้ะ จักว่าเข้าแก๊บบ่เข้าแก๊บ กินได้คือเก่า เอาลงไปเลย ฝรั่งบ่ซีเรียสจ้ะ ผักกาดขาวใส่ลงไป กินผักเยอะๆ นะคะ อันนี้คือบางส่วนเลยค่ะของผัก อยู่ในกะละมังก็มีเพิ่มจ้ะ ท็อปอัพได้เรื่อยๆ แล้วทีเด็ด หูหมูจ้า ปุดปุดปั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 ด น้ำจิ้ม พี่น้อง แซ่บคัก จิ้มแจ่ว แซ่บไม่ไหว เดี๋ยวสิตักให้ฝรั่งก่อน ตักให้ฝรั่งเรียบร้อยก็ได้เวลาของเฮาจ้ะ อันนี้ก็คือหูหมู กินต่อ หอมหลาย หอมโหระพาจ้ะ จะวางสันสีเถอะ แซ่บคัก เอิ้นสุผู้สุคนจ้ะ มากินนำกันเด้อ กินผ่านหน้าจอนี่แหละ ดาดปาก อากาศเริ่มเย็นจ้ะ อากาศเริ่มเย็น ซุปคือดีสุด ฝรั่งปกติบ่กินดอก บ่กินซุป แต่ว่ามื้อนี้เฮาชวน บอกสามีว่า มื้อนี้ฉันสิพาเธอกินชาบูอีสาน เธออยากกินบ่ คืออะไรวะนะ บอกว่าที่มาที่ไปจากญี่ปุ่น แต่ว่ามาอะแดปใส่อีสานบ้านฉัน เป็นแจ่วหมากพริกผง ก็บอกว่าโอเค เนื้อไปใส่อีก เนื้องัวสดๆ ซื้อจากร้านบุชเชอร์เลยจ้ะ ร้านที่ขายเนื้อนานาพันธุ์ ใส่อีก ฝรั่งกินหลาย ฝรั่งเขาจะไม่กินแบบข้าว ไม่กินอะไรแบบเราเยอะหรอกค่ะ ส่วนมากเขาจะกินกับเยอะ กินกับกินเนื้อ แล้วเขากินเขาสิบ่แม่นอาหารสามสี่ห้าหกจานคือจั่งบ้านเฮาเด้อจ้ะ อยู่นี่ ส่วนมากสิเป็นแบบว่าจานไผจานมัน สเต็กกับจานเขาจานเฮา บ่มาร่วมกัน บ้านเฮาน่ะสิมีเครื่องเคียง มีผัก มีนู่นนี่นั่น แต่ว่าฝรั่งจะคนละแบบ ต้องฝึกเอา อยู่นำกันมาสิ 10 ปีแล้ว สามีน่ะสิฝึกเรื่องของแซ่บน่ะสิบ่เอา เขาบอกว่ากินเลยที่รัก อย่าบังคับฉันกินเลย ฉันไม่ชอบก็คือไม่ชอบ แต่เขาไม่เคยห้าม เราอยากกินอะไร กินเลย แนวแซ่บๆ พาเมียไปซื้อ ลาวๆ คือมันแซ่บคัก It's okay, or you like grill better?
That's all right.
เนื้อแบบนุ่มมาก เนื้อละลายในปาก ซดน้ำ เจ้าเห็นหม้อว่าอยู่ข้างๆ บ่ได้กินแต่โดนแล้ว แจ่วฮ้อนนางอยาก เด็กน้อยนอนหลับ อาจารย์มากวนหมอแล้ว นอนหลับจ้ะ ตอนนี้ออสเตรเลียน่ะ 5 โมงครึ่งแล้วจ้ะ ก็สิได้ลงกะ 6 โมงทุ่มหนึ่งบ่ ก็สิตัดต่อ ตับก็มี แต่ว่าแฟนนางเขาบ่กินเครื่องใน นางก็เลยบ่ซื้อมา นางร้านลาวคอแข็ง หูหมูนางต้มต่างหาก แซ่บคักพี่น้อง ยังกินถึงโหระพาคัก กลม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  หูหมู แต่มันคัก ไปอยู่เมืองนอกอยากได้เครื่องในแบบเป๊ะๆ ต้องไปบูชเชอร์ แต่คันอยากคักกว่านี้ต้องไปอินาลา อันนี้เป็นบูชเชอร์ฝรั่ง อินาลาสิเป็นคนเอเชีย เขาสิรู้ดีว่าคนเอเชียมักกินหยัง เขาสิจัดมาเบิด บูชเชอร์ฝรั่งเขาก็สิหาได้ประมาณนี้จ้ะ อินาลาคันสิไป โอ้ ขับรถชั่วโมงหนึ่งก่อน นางก็กินแค่นี้ล่ะ พอ แย่งกินข้าวพี่น้อง
You're not eating anything over there? Please. Come on. Please, come on. You have one more, okay?
คนเดียวมันเนาะ เขาอิ่มแล้ว พี่หรั่งอิ่มแล้ว เหลือแต่พี่ไทย พี่ไทยน่ะออกซ่า ดึงหูกระบอก โอเคจ้าพี่น้อง ไปกันนะจ้า อิ่มแล้วจ้า สวัสดีค่ะ